สวัสดีค่ะเพื่อน แฟนเพจนะคะของทั้งกิ่งชัยวัฒน์ชวนคุยและ ท่านที่ติดตามใน YouTube นะคะของงานประปาหมู่บ้านตลาดคลอง10นะคะ สถานที่ผลิตประปานะคะไม่ใช่เป็น สถานที่ทำงานอย่างเดียวนะคะสำหรับพี่กิ่งเป็นสถานที่ที่เงียบสงบนะคะแล้วก็เหมาะที่จะหลีกเล้น ที่จะทำการภาวนาอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้นะคะไม่ได้เอางานมาให้ดูนะหลายๆท่านอาจจะเครียดนะคะเพราะว่าการทำงาน นะเห็นประปามีปัญหา เสนอคลิปออกไปอาจจะเครียดกันเนาะอยากจะฟัง อยากจะดูคลิปแบบสบายหูสบายตาสบายใจนะคะวันนี้ สถานที่ผลิตประปานะคะซึ่งอยู่หลังวัด ไม่ได้เป็นสถานที่ทำงานอย่างเดียวสำหรับพี่กิ่งนะคะเป็นทั้งสถานที่ที่หลีกเล้นสำหรับภาวนาและก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ดีเยี่ยมเลยนะคะเงียบสงบมากๆนะคะสำหรับสถานที่อันนี้นะคะไม่ว่าการปฏิบัติธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการยืนเดินนั่งนอนสามารถทำได้หมดนะคะไม่ว่าเราจะกำลัง ทำงานอยู่นะคะก็ทำสติทำสมาธิไปด้วยก็ได้นะคะตราบใดนะคะที่เรายังมีลมหายใจนะคะก็ยังมีเวลาสำหรับที่จะ ภาวนาและสำหรับที่ จะปฏิบัติธรรมนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆหลายท่านบอกว่าฉันอยากปฏิบัติธรรมแต่ฉันไม่มีเวลาเข้าวัดนะคะไม่เป็นปัญหาเลยนะคะสำหรับการ ปฏิบัติธรรมนะคะครูบาอาจารย์สอนว่าการสติปัฏฐาน4การยืนเดินนั่งนอนนะคะเราสามารถปฏิบัติธรรมได้หมดให้จิตจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นๆที่เราทำนะคะจึงจะเกิดสมาธินะคะถ้าหากมีเวลาเราก็มาสวดมนต์นั่งสมาธิที่บ้านเราก็ได้นะคะหรือเราว่างเราอยากทำตอนไหนเราก็ทำเราจะเดินไป สักที่แห่งหนึ่งเราก็กำหนดที่การก้าวไปที่เท้านะคะ เราก้าวเท้าเราก็ภาวนาว่าพุทนะคะ ก้าวข้างขวาอีกข้างเราก็โธพุทโธพุทโธพุทโธนี่ก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะคะที่เขาเรียกว่าการเดินจงกรมนะคะหรือว่าเรากำหนดจิตหรือกำหนดสตินะคะให้อยู่กับอิริยาบถ4ของเรานะคะไม่ว่าการจะเป็นการยืนเดินนั่งนอนสามารถปฏิบัติธรรมได้หมดนะคะเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะคะไม่ว่าจะว่างตอนไหนก็แล้วแต่นะคะนึกถึงคำภาวนา นึกทำเพื่อคนอื่นมามากแล้วทำเพื่อตัวเองบ้างทำเพื่อเราเองกันบ้างนะคะ เหมือนกับการที่เรา ทำงานอย่างอื่นเราทำให้คนอื่นดูแลคนอื่นแต่อันนี้เราเป็นการเก็บเงินเก็บทรัพย์ภายในที่เก็บฝากไว้ในธนาคารบุญนะคะยืนเดินนั่งนอนสติปัฏฐาน4สามารถทำสมาธิได้สามารถปฏิบัติธรรมได้ไม่มีเวลาเข้าวัดไม่มีเวลาไปฟังเทศน์ไม่มีเวลาไปฟังธรรมนะคะไม่มีเวลาไปเที่ยวไม่ใช่ปัญหาสำหรับ ไม่ใช่ปัญหาและอุปสรรคสำหรับการปฏิบัติธรรม หรือการทำความดีนะคะใจบุญใจเราดีนะคะก็เป็นบุญใจวุ่นก็เป็นบาปแล้วนะคะง่ายๆสำหรับวันนี้บรรยากาศที่เต็มไปด้วย ความสุขนะคะมีเสียงน้ำตกด้วยนะคะมีเสียงน้ำตกธรรมชาติด้วยนะคะกับประปาหมู่บ้านตลาดคลอง10นะคะประปาหมู่บ้านตลาดคลอง10สถานที่ผลิตประปาสำหรับพี่กิ่งแล้วไม่ใช่เป็นสถานที่ทำงานที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างเดียวนะคะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ดีเยี่ยมเลยนะคะอยู่ที่ตัวเราจะให้เขาเป็นอะไรนะคะสำหรับวันนี้ ก็ นำแง่คิดดีๆนะคะมาฝากกันสำหรับ เพื่อนที่ติดตามในเพจกิ่งชัยวัฒน์ชวนคุยหรือติดตามกันใน YouTube นะคะอันนี้ก็พี่กิ่งเอางานประปาขึ้นมาลงใน YouTube แล้วเนาะก็ฝากกด ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยสับ